สวัสดีครับอยู่กับทีมงานเถ้าแก่เผาอย่างเช่นเคยเหมือนเดิมนะ เพิ่มเติมคือ ติดอีกแล้วยังไม่ออกนะ <laughs> ลำบากครับงานนี้ยากมาก เราจะดึงถอยหลังเลยมั้งเนี่ย เอาฮึบเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เออเออเออโอ้ ได้แล้วพี่น้อง เออดึงต่อ แจ๋ว แจ๋วเลยครับได้แล้วครับผม ดึงเป็นชั่วโมงนะ เวลาไปเป็นชั่วโมงกว่าเนี่ย ทีนี้เราก็จะมาหาทางออกกัน จมหมดแล้ว เอา เป็นนั้นว่าภารกิจเสร็จสิ้นนะ ขนดินกันต่อ สำหรับวันนี้ ทีมงานเถ้าแก่เผาก็ ก็จบคลิปด้วย ดึงรถขึ้นนี่แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ